สำหรับท่านใดนะครับที่กำลังจะทำงานไม้หรือว่าต้องมีการตัดแบ่งแผ่นไม้แผ่นใหญ่ๆแบบนี้นะครับเป็นไม้อัดนะครับหรือว่าเป็นพวกไม้ฟิล์มดำเพื่อไปทำแบบอะไรต่างๆนะครับเราจะต้องมีการตัดซอยแบ่งเพื่อไปใช้งานตามขนาดที่เราต้องการใช่ไหมครับวันนี้ผมจะมาแนะนำ3วิธีนะครับที่เราสามารถตัดแบ่งแผ่นไม้ได้นะครับตั้งแต่วิธีการที่ง่ายๆนะครับจนถึงวิธีการที่ต้องใช้อุปกรณ์มาช่วยด้วยนะครับผมซึ่ง3วิธีนี้มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันเลยนะครับ วิธีการแรกนะครับจะง่ายที่สุดก็คือการใช้เลื่อยวงเดือนนะครับไล่ตัดตามแนวเส้นที่เราขีดเลยนะครับ โดยการเล็งนะครับที่จุด ตำแหน่งนี้นะครับที่เขาจะมีบอกมาให้เลยนะครับทุกอันเลยสำหรับเลื่อยวงเดือนนะครับที่ตำแหน่ง0องศาเราก็ไล่ตัดไปเลยนะครับแต่วิธีการนี้ต้องบอกว่าอาศัยความแม่นยำของมือเรานิดนึงนะครับหรือการเล็งของเรา นี่นะครับก็จะเห็นว่าตัดแผ่นไม้ออกมาได้ตามขนาดตามที่เราต้องการแล้ว แต่ต้องบอกว่าไอ้ความตรงของแนวนี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับมือของเรานะครับตอนที่เราเดินตัวเลื่อยเลยนะครับมันก็จะอาจจะมีนะครับเอียงบ้างเล็กๆน้อยๆนะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตอนที่เราเดินตัวเลื่อยนะครับผมอันนี้ก็เป็นวิธีการแรกนะครับ มาดูวิธีการที่2นะจะคล้ายๆกับวิธีการแรกนะครับแต่ว่าจะเพิ่มขั้นตอนมานิดนึงนะครับแต่ว่ามันจะได้ในเรื่องของความตรงของแนวตัดของเรานะครับโดยที่เราเนี่ยไม่ต้องไปอาศัยการเล็งของเราเลยนะครับเราจะอาศัยความตรงของตัวไม้บรรทัดที่เราจะใช้ในการตัดในครั้งนี้นะครับเดี๋ยวเราลองมาดูวิธีการกันนะครับ สิ่งที่เราต้องรู้เริ่มต้นนั่นก็คือนะครับระยะของตัวใบเลื่อยจนถึงขอบของตัวฐานตัดตรงนี้นะครับที่เราจะใช้เป็นตัวนำตัดของเรานะครับให้เราเนี่ยลองวัดดูนะครับ หรือจะเอาไปทาบก็ได้นะตอนที่เราหาตำแหน่งนะครับแต่ผมจะใช้วิธีการวัดเลยนะครับวัดตั้งแต่ตรงนี้นะครับมาถึงขอบตรงนี้นะครับตรงนี้เนี่ยจะเห็นว่าของผมมันจะได้อยู่ประมาณ3เซนครึ่งนะครับผมก็จะจำตัวเลข3เซนครึ่งเนี่ยนี้ไว้นะครับ แต่ถ้าใครจะใช้ฝั่งนี้นะครับเราก็ต้องวัดจากใบเลื่อยนะครับมาถึงฝั่งนี้เช่นเดียวกันนะแต่ผมเนี่ยจะใช้ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นระยะอยู่ที่ 3.5 เซนนะครับเดี๋ยวเราไปดูว่ามันใช้งานอย่างไร จากนั้นนะครับให้เราจำเลข 3.5 เนี่ยไว้ในใจเลยนะครับเราจะตัดระยะเท่าไหร่ให้บวกไป 3.5 นะครับอย่างเช่นผมต้องการจะตัดที่ 20 เซนนะครับความกว้างผมก็จะบวกไป 3.5 มันก็จะเป็น 23.5 นะครับผมก็จะขีดที่ 23.5 ไว้เลยนะครับ นี่ครับเสร็จ 23.5 แล้วก็ไปขีดเส้นฝั่งนู้นเหมือนกันที่ 23.5 นะครับ เมื่อเราได้ระยะนะครับหัวท้ายแล้วนะครับให้เราไปหาไม้นะครับหรือวัสดุอะไรที่มีความตรงนะครับ เอามาวางทาบตามตำแหน่งที่เราวัดหัวท้ายได้เลยนะครับ นี่นะครับวางทาบเสร็จแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าถ้ามีแคมป์ก็เอาแคมป์มาหนีบหน่อยนะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ต้องจับให้มันแน่นนะครับตอนที่เราตัดเนาะ จากนั้นนะครับเราสามารถที่จะเอาตัวเลื่อยวงเดือนเนี่ยมาทาบนะครับแล้วก็ไล่ตัดได้เลยนะครับตัดตาม แนวของตัวแผ่นไม้หรือว่าแผ่นเหล็กของเราตรงนี้ที่เรามาทาบไว้เนี่ยได้เลยนะครับมันจะเป็นแนวที่ตรงเพราะว่าตัวขอบที่เราไปอ้างอิงนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่แนวขอบนี้ตลอดนะตอนเราตัดนะครับเดี๋ยวลองดูกันเลย
อย่างตัวอย่างในคลิปนะครับที่ผมบอกไปว่าต้องการตัดระยะที่ 20 นะครับจริงๆเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ 20 เป๊ะๆนะครับเพราะว่าตรงนี้ผมยังไม่ได้ลบเรื่องของความหนาตัวใบเลื่อยวงเดือนไปนะครับถ้าใครต้องการความละเอียดหรือว่าต้องการตัดให้แม่นยำจริงๆเนี่ยต้องเอาความหนาของใบเลื่อยวงเดือนเนี่ยมาคิดด้วยนะครับ
นี่นะครับจะเห็นว่าตัดได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นและแนวนี้ที่ได้ตรงนี้นะครับต้องบอกเป็นแนวที่ตรงเลยนะครับ แล้วก็ระยะที่จะได้ออกมาเนี่ยก็จะเป็นระยะอยู่ที่20 เซนตามที่เราต้องการนะครับผมเพราะว่าส่วนนี้จะเป็นส่วนของ ส่วนที่เหลือเพราะเป็นระยะจากตัวใบถึงขอบที่เราใช้อ้างอิงนะครับ วิธีการที่3นะครับต้องบอกเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแต่ว่าก็จะเพิ่มอุปกรณ์ขึ้นมานะครับหลักการเดียวกับตัว Track saw เลยนะครับโดยการใช้ถาดแปลง Track saw นะครับตัวนี้นะครับของ Lee Industry นะครับตัวนี้จะใช้สำหรับตัว DCS 751 ของ dewalt นะครับแล้วก็จะใช้งานร่วมกับตัว ราง Track saw นะครับนี่ตัวนี้เป็นของ Lee Industry เหมือนกันนะครับตัวนี้ข้อดีคืออะไรนะก็คือข้อดีของเขาเนี่ยยาวถึง 1.4 เมตรนะครับซึ่งมันยาวกว่าความกว้างของแผ่นไม้อัดนะครับ มันก็จะสามารถใช้ตัดในแนวกว้างนะครับ 1.2 เมตรเนี่ยทีเดียวขาดได้เลยนะครับการใช้งานก็ไม่ยากเลยนะครับให้เอาตัว เลื่อย วงเดือนนะครับ4 นิ้วของเราเนี่ยใส่เข้าไปใน ตัวถาดแปลงก่อนนะครับใส่ง่ายๆนะครับตัวนี้นี่ อันนี้เขาจะดีไซน์ให้ออกมาแบบใส่แบบสวมแบบนี้เลยนะครับเนี่ยใส่เสร็จแล้วนะครับแล้วเราจะเอาตัวนี้ครับถาดตัวนี้เนี่ยไปสวมกับตัวรางนะครับแล้วก็ไล่ตัดตามตำแหน่งของเราได้เลยนะครับสำหรับนะครับถ้าใครซื้อตัวราง Track saw นะครับมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมียางตรงขอบตัวนี้มาให้นะครับซึ่งยางตรงนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วย กำหนดตำแหน่งในการตัดของเรานะครับซึ่งเขาจะทำนะครับให้มันเกินออกมาอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยการใช้งานครั้งแรกเลยเราต้องไล่ตัดตัวขอบยางตรงนี้ก่อนนะเพื่อให้เรารู้ตำแหน่งของตัวใบเลื่อยของเรานะครับตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับให้เราสวมตัวเลื่อยเข้าไปแล้วก็ไล่ตัดตามขอบไปเลยนะครับ นี่นะครับขอบยางก็จะถูกตัดออกมาแบบนี้นะครับแล้วทีนี้เนี่ยขอบนี้นะครับก็จะเป็นขอบที่เราจะใช้ในการวางณตำแหน่งที่เราต้องการตัดนะครับ จากนั้นก็ให้เราวัดระยะตามที่เราต้องการตัดหัวท้ายเลยนะครับ แล้วตัวรางเลื่อย Track saw นะครับใช้ขอบของตัวยางที่เราตัดไปเมื่อกี้นะครับวางตามแนวที่เราวัดได้เลย ถ้าท่านใดกลัวว่าตัวรางจะขยับตอนตัดนะครับเขาจะมีแคมมาให้ด้วยนะตัวนี้เราสามารถใส่เข้าไปด้านใต้แล้วก็แคมได้นะครับ แต่ตรงนี้ผมจะไม่แคมเพราะว่าตัวรางเนี่ยมันจะมียางอยู่ด้านใต้อยู่แล้วนะครับ ผมคิดว่ามันแน่นเพียงพอแล้วที่จะ ใช้ในการตัดในครั้งนี้นะครับนี่ครับมันไม่ขยับเลย นี่นะครับก็จะได้เห็นว่า แนวตัดมันก็จะได้แนวที่ตรงนะครับตามแนวของตัว ราง track saw ของเราเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้วิธีการนี้ไล่ตัดไปได้เลยนะครับเราจะตัดกี่ชิ้นก็จะสามารถทำงานได้ง่ายแล้วก็รวดเร็ว
ต้องบอกว่าเนื่องจากงานส่วนใหญ่ของผมเนี่ยจะเป็นงานตัดไม้เพื่อเอาไปทำเป็นแบบนะครับหรือว่าใช้ในงานที่ไม่ได้ละเอียดมากนะครับดังนั้นเนี่ยในการตัดเนี่ยผมเลยไม่ได้สนใจในเรื่องความหนาของใบตัดนะครับ ซึ่งถ้าเราจะเอาไปใช้กับงานที่ต้องการความละเอียดมากๆนะครับอย่างเช่นพวกงานเฟอร์นิเจอร์นะต้องได้ระยะ 20 เป๊ะๆเนี่ยเราต้องคำนึงถึงตัวความหนาใบตัดด้วยนะครับฝั่งไหนที่ความหนาใบตัดมันกินนะครับหรือว่าฝั่งไหนที่เราจะใช้นางงานเนี่ยเราก็ต้องดูด้วยนะครับว่าเราควรจะวางตัวราง track saw เนี่ยไว้ที่ฝั่งไหนนะครับอย่างตัวอย่างของผมตรงนี้เนี่ยมันจะถูกความหนาของตัวใบตัดเนี่ยกินไปด้วยประมาณ2มิลนะครับหรือเท่ากับความหนาของตัวใบเลื่อยวงเดือนของเรานั่นเองนะครับผม
สำหรับการตัดแนวกว้างเนี่ยไม่เป็นปัญหานะครับเพราะว่าความยาวของตัวราง track saw เนี่ยของเรามันยาวเพียงพอนะแต่ในแนวยาวตรงนี้นะครับมันยาว 2.4 เมตรถามว่าจะตัดอย่างไรนะครับจริงๆเราสามารถที่จะซื้อราง track saw เนี่ยมา2อันแล้วก็ต่อกันได้นะครับมันจะยาวที่ 2.8 เมตรเลยแล้วมันก็จะสามารถตัดครั้งเดียวตามแนวยาวนะครับของไม้อัด 2.4 เมตรเนี่ยได้เลยนะครับ
สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็มาแนะนำทั้ง 3 วิธีนะครับที่เราจะสามารถตัดแบ่งแผ่นไม้แผ่นใหญ่ๆเนี่ยให้ออกมาใช้งานตามขนาดที่เราต้องการได้นะครับซึ่งทั้ง 3 วิธีเนี่ยก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งหมดนะครับก็ขึ้นอยู่กับลักษณะ ของหน้างานเรานะครับใครใช้งานไม่ค่อยบ่อยนะทำงานนานๆครั้งเนี่ยก็อาจจะเลือกใช้เป็นวิธีที่ 1 ที่ 2 ก็ได้นะครับโดยแค่ใช้ตัวเลื่อยวงเดือนเท่านั้นอาจจะมีหาอุปกรณ์เสริมนิดเล็กๆน้อยๆนะเพื่อให้มันตัดได้ตรงขึ้นนะครับส่วนถ้าใครนะครับต้องตัดแบ่งแผ่นไม้เป็นประจำนะครับต้องการความรวดเร็วความง่ายนะครับในการตัดที่มากยิ่งขึ้นก็อาจจะเลือกเป็นวิธีที่3นะครับใช้ตัวอุปกรณ์เสริมในการแปลงตัวเลื่อยวงเดือนเนี่ยให้สามารถใช้งานเป็นลักษณะเหมือน Track saw ได้นะครับซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นของร้าน Re Industry นะครับถ้าท่านใดสนใจเดี๋ยวผมจะเอาข้อมูลของสินค้าเนี่ยไปให้ในใต้คลิปนะครับหรือว่าใน description นะครับหรือใครจะเข้าไปดูในคอมเมนต์ก็ได้นะครับเผื่อว่าท่านใดสนใจเนี่ยก็ลองเข้าไปดูนะครับเพื่อว่าอุปกรณ์ชุดนี้เนี่ยจะทำให้เราสามารถทำงานได้ง่ายแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็มาแนะนำเพื่อเป็นแนวทางไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ